กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับคลิปนี้เรามาสรุปล่างกันครับผมครับ สูตร สูตรนี้นะครับที่เดินมาติดต่อกันหลายงวดนะครับ กับตัวเลข ฝั่งทางนี้นะครับ ก็คือสามกับเก้านี่ ก็คือสูตรนี้นะครับสามกับเก้า สอง ห้า แปดก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ห้าเก้าศูนย์ ก็ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับ สองสูตรได้แปดกับศูนย์นะครับ แล้วสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวล่างสองสูตรได้ สองกับสามนะครับแล้วก็ได้แปดกับเก้านะครับ ฝั่งทางนี้ได้เลขเจ็ดตัวศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ฝั่งทางนี้ได้ถ้ารวมกันนะครับ ก็ได้ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด เก้า ถ้าจะเทียบไปแล้วนี่ตัวเลขที่ชนกันนะครับ สูตรนี้ไม่มีหนึ่งแค่นั้นเองครับสูตรนี้ไม่มีหนึ่งนะฮะ กับสูตรนี้ไม่มีแปดครับแต่สูตรนี้มีแปด กับสูตรเด่นสามตัวก็มีแปด เด่นตัวเดียวก็มีแปด สูตรนี้ไม่มีแปดครับ อาจจะออกแปดสามก็ได้พุ่นเหล่าเตะเขาโกเจ้าของ เอ่อ ตอนนี้มาออกบูธที่ หน้าที่ว่าการอำเภอ บ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ทำคลิปในรถเหมือนเดิมครับผม ผมก็อยากทำหลายวันแล้วนะครับแต่ก็ขายของนะครับขายไก่ย่าง นะครับ มือไม้ก็จะ ดำๆนิดนึงน้ำมัน ไก่ ถ่านนะครับก็ต้องกราบขออภัย เรามาพูดกันเรื่องตัวเลขดีกว่าเอ้า ถ้าจะจับกันแค่ชุดนี้นะครับเอาสวยๆเลย พูดไปเยอะก็เหมือนเยอะช่วงค่ำ ก็พอมีลูกค้ามากันเยอะนะครับ เอาสวยๆเลย ตามสูตรสองแปด สองเก้ เก้า สามแปด สามเก้า กันนะครับ จริงๆตัวเลขล่างนี่ มัน โดยส่วนตัวนะครับตามสูตรนี่จริงๆศูนย์ผมอยากเอาออกด้วยซ้ำนะครับ แต่ชอบส่วนตัวนะครับเอาเอาสรุปไปเลยง่ายๆสั้นๆ เพราะว่าผมก็อยากไปขายของนะครับเนาะ ผมก็ชอบแสวงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ ชอบส่วนตัวนี่ แปดสาม สามแปด รอง ที่พูดมาผมซื้อทุกตัวครับผม นักแสวงโชค ผมเคยหวังถูกเลขท้ายสองตัวแต่ผมเคยถูกรางวัลที่สี่เคยถูกรางวัลที่ห้านะครับ <coughs> รองเก้าสาม สามเก้า เนี่ย เมื่อก่อนสูตรนี้เนี่ยก็คือ เขาจะเด่นตัวนี้มากๆนะครับ แล้วพักหลังๆเขาก็ประมาณว่า สองตัวมาหนึ่งตัว นะครับ แล้วสองกับสามมาหนึ่งตัว แปดเก้ามาหนึ่งตัวเด่นตัวเดียวคือเลขแปด แต่ที่ชน สูตร หน้านี้กระดาษ หน้านี้กับหน้านี้ชนกัน เก้าสาม เก้าห้าก็ชนนะครับ เนี่ยครับมี ห้ามีเก้า เก้ามีหนึ่งมีสอง เออ เก้าสิบมาอีกบนอ้อเด่นบนล่างตัวเดียวก็คือเก้านะครับ คันทามาตัวนี้ก็สิสวยงามมากเลย เพราะว่าผมจะได้หลายใบนะครับ ชอบมากครับ สามแปด สามเก้า ผม มาขายของก็ เห็นคนซื้อเอ้ยคนขายลอตเตอรี่ผมก็ซื้อ อุดหนุน แทบทุกเจ้านะครับ สามแปด แปดสาม สามเก้า เก้าสาม นี่ผมผมซื้อ เยอะมากนะครับนี่บางส่วนนะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับผม ในกระเป๋า ผมมีอีกนะฮะ เนี่ยฮะสองแปดแปดสองแปดสามสามแปด เก้าสามสามเก้า เออเก้าสองสองเก้าก็ซื้อแต่ว่าซื้อ ไม่เยอะนะครับแต่ผมชอบสามแปดสามเก้า ไปกลับนะฮะผมซื้อ คือชอบส่วนตัวครับ สองเก้ามีไม่กี่ใบเอง แต่อยากให้เขาออก สามแปดแปดสาม เพราะว่าถ้าออกสามแปดผมจะได้เยอะนะครับ เนี่ยครับผมซื้อแปดสามสามแปดผมซื้อเยอะมากนะฮะ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ บอกได้เลยครับว่านี่แค่บางส่วน แปดศูนย์ผมก็ซื้อนะครับ สองศูนย์ศูนย์สองผมก็ซื้อนะครับเพิ่งออกมาเผื่อถูกรางวัลที่สองพุนแล้ว ศูนย์หกหกศูนย์เลขที่ออกมาแล้วผมก็ซื้อนะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ผมก็ซื้อนะครับเลขที่เพิ่งออกมานะครับนี่ ออก ศูนย์เก้าแล้วก็มาศูนย์หกแล้วก็มาศูนย์สองนี่ผมซื้อหมดนะครับ ชอบนะฮะก็ซื้อติดติดไว้ เลขเบิ้ลผมซื้อใบเดียว อันนี้งวดก่อนผมก็ซื้อหลายใบนะครับ มือไม้อาจจะไม่ค่อยสะอาดนะครับผมย่างไก่โดนถ่านจับถ่านมีน้ำมัน แปดศูนย์ศูนย์แปด อีกสูตรหนึ่งผมลองคิดเล่นๆดูนะครับ ได้อ่า แปดศูนย์เม็ดเดียวว่าสั่น อันนี้ซื้อกันไว้เฉยครับเจ็ดแปดแม่ค้าลอตเตอรี่เขายัดเยียดให้เขาบอก เอาโลดจ้าเอาโลดเกิดถ้าถึงรางวัลที่สองว่าสั่น ก็เอาครับ เนี่ยครับแปดสามสามแปดผมจะเยอะมาก คือชอบส่วนตัวครับผมครับ อ่า ขอฝากช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับ ฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ คือ ช่วงที่ลงแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลผมก็ลงนะครับ ช่วงที่ผมทำงาน ศิลปะทำแม่พิมพ์กระถางแม่พิมพ์ นู่นนี่นั่น ผมก็จะลงนะครับทำงานเกี่ยวกับเรซินเกี่ยวกับ พันไม้ ผมก็จะลงนะครับ เผื่อมีพี่น้องท่านไหนทราบนะครับ เออเผื่อมีพี่น้องท่านไหนชอบนะครับเนาะ แต่ขอกราบขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมครับที่ติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็ เป็นเพียงเพื่อแนวทางที่จะนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอ่อ สามแปด สามแปดแปดสามผมเยอะมาก ครับผม นี่นะครับ ชอบส่วนตัวสามแปดแปดสามผมเยอะมากครับงวดนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ